อ่ะสวัสดีครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรรถ Honda CBR 250 เนี่ย 250R นะครับถึงเป็นตำนานและเพราะอะไรเพื่อนผมหลายคนเนี่ยถึงยังไปหาซื้อมือ 2 และคนที่มีก็ยังไม่ขายณปัจจุบันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า Honda CBR 250R เวอร์ชันปี 2010 เนี่ยนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คลาสสิกมากๆ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเปิดตัวมาราคามันประมาณ 110,000 บาทนะครับ ข้อมูลจากเว็บเช็คราคา .com นะครับ อย่างแรกนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันเป็นรถ 250R รุ่นแรกๆที่มีการขายในเมืองไทย ต้องบอกว่าในปี 2010 เนี่ยนะครับแบรนด์ญี่ปุ่นที่เอารถ 250 cc มาขายเนี่ยก็หลักๆจะมีแต่ Honda นะครับที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ และเป็นทรงสปอร์ตที่กึ่งๆ touring เพราะว่า Honda เนี่ยนะครับเวลาเขาทำรถเนี่ยตัว R ของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ก้มนะครับเหมือนนินจาไม่ได้ก้มเหมือนนินจาเลย มันจะแบบเป็นออกกึ่งๆ touring ก็คือจะก้มแต่ไม่เมื่อยจนเกินไป ซึ่งจุดเด่นณเวลานั้นเนี่ยก็คือHonda CBR 250R เนี่ยมันจะมี 2 เวอร์ชันเวอร์ชันที่มี ABS กับเวอร์ชันที่ไม่มี ABS นั่นเองนะครับ และต้องบอกว่าในปี 2010 นะครับ ใครที่ได้ขับ CBR 250R เนี่ย จริงๆ เครื่องมัน 249 นะครับ ก็ตีเป็น 250 แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เพราะถังน้ำมันมันใหญ่มากนะ 13 ลิตร และระบบจ่ายเนี่ยก็เป็นหัวฉีดรองรับ 9195 นะครับ คือสมัยนั้นเนี่ยปี 2010 เนี่ย ตอนนั้นเบนซินราคาแพงนะครับ ก็เติม E20 ได้นี่ก็ถือว่าบุญบุญมากนะครับณเวลานั้น น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 163 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนีจากตัวCBR 300R เท่าไหร่นะครับ และผมจะบอกว่าสาเหตุหนึ่งที่เพราะอะไร CBR 250R เป็นตำนานเนี่ย เพราะว่ามันเนี่ยนะครับไปเหมือนกับรถดังๆหลายรุ่นนะครับ เช่น รูปทรงของมันนะครับ คล้ายกับตัว CBR 600 RR ปี 2014 นะครับ จะเห็นได้เลยว่า CBR 250R เนี่ย ถ้าเราดูไกลๆนะ body เนี่ย ถ้าเอาไปทำสีเหมือนกันอ่ะ มันจะดูคล้ายกับตัว 600 RR ปี 2014 นะครับ หรือฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัว CBR 250R เนี่ย มันจะเหมือนกับตัว Honda CBR 600F นะครับ CBR 600F นี้น่าจะประมาณปี 2015 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด มันจะดูคล้ายๆกัน ถ้าดูแบบไกลๆอ่ะ ดูไกลๆนี่มันจะดูคล้ายกันมากนะครับ และนี่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมรถ CBR 250R เนี่ยเวอร์ชันเนี่ยนะครับเวอร์ชันเก่าเนี่ยยังมีการขายมือ 2 กันอยู่ และคนที่มีเนี่ยบางคนก็ไม่ขายนะครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่ขายเหมือนกัน เพราะมันมีความคลาสสิกของมัน เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าใครได้เวอร์ชันที่เป็นสีแดงอย่างเงี้ยสีแดงกับสีน้ำเงินตรง body มันเนี่ยบอกตรงว่าคุณโชคดี เพราะว่าเป็นสีที่โคตรสวยนะ แล้วขับไปจอดไฟแดงไหนเนี่ยโอ้โหแบบเป็นรถ 250 ก็จริงอะแต่ถ้าเป็น <laughs> มันเด่นมาก มันดูเด่นมาก โดดเด่น แล้วเป็นไฟแบบไฟเดี่ยว ไฟดวงเดียวเนี่ย ผมว่ามันสวยนะครับ มันดูคลาสสิก แบบไม่ตายอ่ะฆ่าไม่ตายแบบเพลง Forever Young อะไรเงี้ย คือแบบบอกตรงว่าเป็นอะไรที่ คลาสสิกมาก และต้องบอกว่า CBR 250R เนี่ยนะครับมันเป็นรถ sport touring แรกๆเลย เพราะตอนนั้นเนี่ย วงการบิ๊กไบค์มันยังไม่ค่อยนิยมนะฮะในปี 2010 เนี่ยบิ๊กไบค์ที่เกิน 250 cc เนี่ยมันราคาแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้น Honda CBR 250R เนี่ยก็จะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับเด็กมหาลัยนะครับ และถ้าเป็นสีดำเนี่ย และถ้าใครขับสีดำนะครับใส่หมวกกันน็อกสีดำเนี่ยก็จะถูกตีได้เลยว่ามาเก็บเงินกู้แถวตลาดแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นรถที่ดีอ่ะเพราะอะไรคนซ้อนสบายเห็นไหมเบาะใหญ่คนซ้อนสบาย คนขับก็โคตรสบายนะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นรถที่ดูคลาสสิกนะครับมิติรถนี้ไม่ขี้เหร่อย่างที่บอกไปนะครับต้องบอกว่าการประหยัดน้ำมันของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลลิตรนะครับและก็ต้องบอกว่าเติม E20 ได้ ต้องบอกว่าณเวลานั้นเนี่ยตอนนั้นเบนซินเหมือนจะแพงมากนะครับก็มี 91 95 E20 รถที่เติม E20 ได้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรพิศวาสสำหรับคนไทยในยุคนั้น และนี่ก็คือสาเหตุว่าเพราะอะไรนะครับรถรุ่นนี้เนี่ยถึงเป็นตำนานและยังมีคนใช้อยู่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคามือ2เนี่ยก็จะเห็นขายกันราวๆประมาณ 30,000 ถึง 50,000 นะครับแต่ส่วนมากตอนนี้น่าจะขายกันประมาณสัก 30,000 ไม่เกินนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาขับหาซื้อกันนะครับกับรถ CBR 250R นั่นเองนะครับ